สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สอง กรกฎาคม สองห้าหกแปด เป็นวันที่ หกสิบสาม ข้าพเจ้านาย Thanapat Bg ลำดับที่ สองสามหก ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิ ธรมาโนธานิ ปรมาหิจติสติยาวชีวัง อาหังพุทธัง ธัมมัง สังฆัง สรณังคโต ปุเชมิ รัตนังตยัง ธัมมังจารามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเวสุอัตตาคชัตโตเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสาสุทันตุสัคโมคทัง สักขีกาเมจารุเปสิริสิขารตติ จันทาลิเควิมาเนติเประเนจคานะมีทรุวนาคาหาเนเคหาวัตุมหิเขติภุมมาจยันตุเทวาจารัทรวิสมียะขาคันทันพนาคา ทินทัตตา สันติเกยังมุนิวรวัจนังสาทโวเมสุทันตุธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันกาธัมมัสสวนกาโรอยัมปทันตาบทที่สี่บทสวดปุพพภาคณมกานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมนปถะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณัง คัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิบทที่หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัชเชนะโสติเมโหนตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติรัตนปนามคาถาพุทธังนะเมรัตตพุตตสาลีรจิตตังธัมมังนะเมรัตตพุตตวิสุทธิธารังสังฆังนะเมรัตตพุตตสุสีรทินติเอตังนะเมติรัตนังรัตนันตยวหังสัมมาสมโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอโนยานยุตตคุณโยกวัสสปวัฏถังอสุมิตายัมหิปีตเทวตถาติตันเตเอกังวินาตติตาเลสมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจจิเรจปตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุนตสัทธังวินยูหิปันทิตะ ชเนหิวิชานรูปังโลกัมหิเกหิจิกถจุปรพนียัง เกสจิพุนทุพิธิตังคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุธัมปิ สมุปปสตังมนสีสุทธปสาททานังบุญนสิกา นะมะสมุตตมะบุญภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขะสารนังคตานังปูชาระหิสุปาลมังอภิปูชเนยังนิพพานัสสัจฉิกิริยายุปนิสยทังสัมมากิเลสมารโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเรหุปเสวนียังปานีหิจาปีสารนังคามนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสมะ นังคัตธัมหะทันติงติวังคานานีสุนมัสสมนาปูชิมะจปิสัสสตังสุปสันนจิตตาสัทธานุปริจริยาสัทธารตาจะบุญเนนัตถะ สุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสตุปิสุวัตถิ โหนตุโยเจทธรรมวินยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสัมมโยนิคโตสุพนังตัสโสปนิสย จายายะอายัมปิโหนตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปสาทกาโร บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหามราปกันโนสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสัพปสาวินิโมจยันโตปเปสีขีมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสานาทัจจวินยกัจจะตันเตชะสาเตชนะสิทธิหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ ธัมโมทโชโยวิยตัสสะสัตถุตัสสีสีโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมัทธรัสสะธารีสา ตาวะโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปะ ทารังอุปสันทะ ทาหังตันเตชะสาเตชนะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมสีนะสุขตานุโคโยโลกัสสะปปุปปกิเรสะเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวาขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสิรทินติทันเตชะสาเตชนะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุบทที่เก้าบทสวดนโมกาอัฏฐกาคาถานโมอรหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตตมะธัมมัสสะสวาขาตัสเสวะเตนิทะนโมมหาสังฆัสสปิวิสุทธิ สีรทินติโน นะโมโอมาตายารัตตสะรัตนันตยัสสะสาธุกังนะโมโอมาตากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสปินะโมการปภาเวนะวิคาชตุปัทวะนะโมการานุภาเวนะสวัตถิโหนตุสัพพทานะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสังกิมปจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจาโลกทัตตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจจะอาคาโคจตุนังสุทาวาสกายกานังเทวานังอิตถโหสีอายังโขภควาสเกสุวิหารติอปิรวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสังคิมปัจจมัตติหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันติหิทัสสหิจาโลกทัตตุหิเทวตาเยปุญญนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายภิกขุสังฆจจะยันนุนะมยปีเยนะภควเตนุปสังคเมยามะอุปสังคมิตวะภควโตสันติเกปเจกคถาปัสเสยมติอาคาโคตเทวตาเสยตปินามะภรวะปุริโสสมัจจิตังวาปะหังปสาเลยะปสาลิตังวาปะหังสมิเชยะเอวเมสุ เอวะเมวะสุทธาวาสีสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตพหุระหังสุอาคาโคตเทวตาภควันตังอภิวัติตวาเอกามันตังอนังสุเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภสิ มหาสมโยปวนาสมิงเทวกายสมาคตาอาคาคัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภสิตตตภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสาราทีวะเนตนิ คหิตวะอินทริยานิลคติปฏิทาติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภสิเชตวาคีรังเชตวาปริสังอัตถคีรังอุหังจามิจา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนคติอาคาโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคตังอภสิเยเกจิพุทธังสารนังคตาเสนเตคมิสติอปายภูมิงปหายมนุสังเคหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาคาโคภควาภิกขุอมันติสีเยปุญญนะภิกขเวทัสสสุโลกทัตตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติพระคถาคตังทัสนายภิกขุสังฆจาเยปิเตภิกขเวอเหสุอติธรรมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตปรมยุวเทวตาสันนิปติตาอเหสุสยตปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวอเหภวิสติอนาคตมทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานาเอตปรมยุวเทวตาสันนิปติตาภวิสติสยตปิมหังเอตระหิอาจิขิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิเทสิสมิภิกขเวเทวกายนังนามานิตังสุทัตถะสาธุกังมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโข เตภิกขุภควะ โตปัจจโสสุมภควะเอตทะโวจะ สีโลกามนุกัสสามิยัตถภูมิทัตถสิตาเยสิตาสิริขพลปหิตตสมหิตา ปุถุสีหวสารินาโลมัสสัสภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลา พิญโยปัจจสเตนัตตวาวนิกปิรวัฏวีตโตอมตยิสัทธาสาวกีสาสนีรติเทวกายาภิกันตาติวิชนาถภิกขโว เตจาตปมะกะโลสุตวะพุทธศาสนังเตสปะโหราหูยานังอมนุสานัทัสนังอาเปเกสหมัทขุสหสังอัตหัตตลิงสตังเอเกสหสานังอมนุสานะมัทสุงอเปเกนันทมัทขุงทิสัสภาพุนาอาหุทันจัสสพังอภิญญายะววิคิตวานาจักขุมาตโตมัตยิสัทธาสาวเกสาสนิรติเทวกายาภิกันตาติวิชนาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคีระหิอนุปุพโสตัสสะสหสาวายคาภุมมกบิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน มุทธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหสาหิมวัตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคีราติสหัสสายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทธมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเอเจเตสุรสหัสสายคา นานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตปัญจสตายคานานันตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังกุมพิโรราชคหิโกเวปุลลสานิเวสนังพิญโยนังสัตตสหัสสัง ยาคานังปริปุปัสสติกุมพิโรราชคหิโกสุปคาสมิติงวนังปริมัจจทิสังราชาทัตตารโนปัสสติคันขพนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภหาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทธมานาภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ทักขินันจทิสังราชา วิรุณโหตปัสสติกุมภานานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภหาโวอินทนามามหาปรา อิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทธมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปัญชิมัจจทิสังราชาวิรูปโคปัสสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภหาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทธมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชากุเวโรตปัสสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิทัสสะภหาโวอินทนามามหาปราอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตยสัสสิโนมุทธมานาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวนัง ปริมาทิสังทาตารโนทักขินีนะวิรุหโกปัจฉิมินะวิรูปโขกุเวโรอุตลังทิสังจัตตโรติมหาราชาสามันตาจตุโรทิสาจันทรมนาอนังสุวรรณิกปิรวัตวิติสามายาวิโนทัสสะอาคูวจนิกาสภามายากุเวรุเวเวรุวิภูจวิพุตโตสหจันทโนคมัสสิโนจะกินุนานุเนนานุจะปานาตุอุปมโนจะเทวสุโตจะมัตตลิจิตตเสโนจะคันขโพนโรราชาชโนสโพอาคูปัญจสิโคเจวะพิมพโลสุริวัชสะเอเตจเนจราชาโนคันขภาสหราชภิโมทมานาอภิกามุมภิกขุนังสมิติงวนังอาทาคูนาภาสานาคาวิสาราสหคัญชาคาคัมภรต สตราอาคา ปายาคาสหายติภิยามุนาทัตรนาจะอาคูนาคายัสสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาสมิติงวนังเอนาคาราชีสหสหดันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธัจจักโขเวหายสาเตวนมนปตาจิตตาสุบนาอิติเสสานามัง อภยันตทานาคาราชานามาสิสุปนันตุขิมมะคาสิพุทโธทันหาหิวจหิอุปวหายันตานาคาสุปนัสระมากังสุพุทธัง ชิตาวชิรหัตถีนะสมุทังอสุราสีตาภาตโลวสวัสเสเตอิทิมันโตยัสสสิโนคลับ กัญชามหาพิสมาอสุราธนเวนัสสะเวปจิตติสุจิตติจะ ปาหาราทูนมุจิสหะสตัญจะปริปุตตานังสพเพเวโรจนามะคะสันนหิตวะภริงสีนังราหุพัทมุปคามุสมโยธานิพัทันติภิกขุนังสมิติงวะนัง อาโปจะเทวาปนวีจะเทโชวโยสถาคามุวารุณาวารุณาเทวาโสโมจยสสะสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนทัสสิติทัสทาคายสพพินันนันตวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวนาวันตุยสสิโนมุตตมนาอภิกมุภิกขุนังสมิติงวานัง วินนุจเทวาสหาริจาอาสามาจัตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขตานิปุรกิตวาอาคูมันทวาหะ กาวาสุนังวัสโบเสโนสโกปะคาปุริทัตตุทัสเสเตทัสทากายาสพพินันนันตวันนิโนอิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนมุตตมนาอภิกมุภิกุนังสัมปติงวานะอาทาโคสหโพเทวาชลมัคคิสิขาเรวะอรินกาจาโรชาจะอุมาปุพนิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอัญจุตาจะอเนชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสวัสนิสิโน อิทิมันโทชุติมันโทวนาวันโทยสสิโนมุตตมนาอภิกมุภิกุนังสัมปติงวานัง สามนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาหินาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอาทาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตวัสสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทัสสิติทัสทาคายสพพินานันตวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวนาวันตุยสสิโนมุตตมนาภิกามุภิกุนังสัมปติงวานังสุกาคารุมหาอารุณาอาคูเวนันสาสหะโอทาตะไคหาปมุขาอาคูเทวาวิจักขนาสตามตหาราคชามิสกาจยสสิโนทานายังอาคาปชุนโนโยติสาภิวสติ ทัสสิติทัสทากายสปินันตวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวนามันตุยสสิโนมุตตมนาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนาเคมิยาสิสิตายามาคณกาจยสสิโนสัมพิตคารมสิทธาชุตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอาถาคูปรมิมิตาทัสสิติทัสทากายสปินันตวันนิโนอิทิมันตุชุติมันตุวนามันตุยสสิโนมุตตมนาอภิกามงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเนเตเทวานิกายาสปินันตวันนิโนนามันมยีนะอาคันชุงเยจนีตติสาสหะพระวุฒชาติมัคคิรังอุตตินมนาสาวังสขีมุนตลังนาคังจันทังวะอสิตาสิตังสุภมาปรมัตโตจะปุตตะอิทิมัตโตสหสนังกวโรติโสจะสุปคาสมิติงวนังสหสภามโลกานามหาพมาทิติตติสุปปโนชุติมันตุปิสมากโยยสสิโสทัสเสทอิสลาอาคูปจิกวัสวัติโนเตสัจจามนโตอาคาหาริโตปริวริโตเตจะสพเพอภิกันติสินเททิเวสภมะเกมาลาเสนาอภิกมิ ปัสสะคหาสามันทิยังอิทธคหาถาพันธถาลาคีนะปัทมัทุโวสมันตาปริวริธามาโวมุจิตากุจินังอิติตถามหาสีโนกันหาสีนาอเปสยิ ปานินาทรมหาจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสกุมิถุธนยันตุสวิชุโกสทาโสปจุทาวติสากุโทอสยังวสีทันจัสสัพพังอภิญญายาววิคิตวานะจักขุมาทโตมตยิสัทธาสาวเกสัสนีรติมารเสนาอภิกมิ อภิกันตาติวิชนะทัพพิกโวเตจะตปมะคะลุงสุตวะพุทธศาสนังวิตลาหิหิปกามงเนสังลมมิปีชยุงสเพวิชิตสังคามาพยาคิตายสาสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุทัตติ บทที่สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะพารานัมปันทิทานันจะเสวนาปุชาจะปุชนียานังเอตมังคลมุตตมังปณิรุปติสวโสจะปุเพจะกตันบุญญตาอัตตสมาปรินิจะเอตมังคลมุตตมังพหุสัจจสิปจาวินโยจะสุสิขิโตสุภาสิตายายาวาจะเอตมังคลมุตตมังปตาอุตุอุปนานังปุณฑทารัสสะสังคโหอนาคุราจกัมมันตะเอตมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยะจะ ยาตกานันจะสังคโหอนาวชานิกัมมานิเอตมังคลมุตตมังอรติวิรติปปามัชฌปมาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมมิสุเอตมังคลมุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันกุณีจะกตัญญุตาคารินะธรรมสาวนาเอตมังคลมุตตมัง ขันธีจะสุวัจสตาสมานานันจะทัสนังกาลินะธรรมสากัจฉาเอตมังคลมุตตมังตโปจะพมจริยะจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลมุตตมังพุทธสะโลก ธัมเมหิจิตตังตัสนะกปติอาโสกังวิรชังเขมังเอตมังคลมุตตมัง เอตาสิตานิกตวานะ สัพพะ ทะมปราชิตาสัพพันตสดถิงขัจฉันติตันติสัมมังคลมุตตมันติ บทที่สิบสองบทสวดรัตนปริตยังกิจิวิถังอิตวาหุลังวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสัมมังอัตถิ ตถาคเตนะอิตัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุขยังวิราคังอามาตังปณิตัง ยะทัคคนาสักยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมมีนะสมติกิจจิอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัตถิโหนตุยัพพุทธเสฏโฐปริวัตยิสุจิงสมาธิมนันตริกะตะมาหุ สมาธิม นาเตนะสามูนวิชติอิตัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุอิสุปยุตตาอัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิ มหาภรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปยุตตะมะนะสาเทนเหมะนิกานิโนโคตมะ สาสานัมหิเตปฏิปทาอามตัมวิไคหะรัฏฐามุทานิพุทธิงพุชฌมนะเอตัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขินังปุรานังนวังนติสัมภวังวิรัตตจิตตายะติเกภวัสมิงเตพินพิชาอวิรุณหิชันทานิพพันติทีรายถยัมปฏิโปเอตัมปิสังเครัตนังปณิตัง เอเตนะ สัจเจนะสุวัตถิโหนตุ บทที่สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสสวะอัตตาหาเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตทันตสะปุตตสานิจังสัน นะตะจาริโนเนวเทโวนะคันคโพนะมาโรสหพามุนาชิตังอปชิตังกายิลาตถารุปัสสะชันตุโนบทที่สิบสี่บทสวดเกตพุทธสูตรปสิตามิตังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเตนะเอธาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรามะปรายมาอิติกิรายมา ปิทากสัมปเทนะมาตากาหิตุมา นายะขเหนะมาอาการปริวิตเกนะมาทินิ ทินทิพินนานคติยามาภัพพรูปตายมา สามโนโนครุยถาตุมีหิอัฏฐานวัชเนยถะอิมิธัมมาอกุศลาอิมิธัมมาสาวชาอิมิธัมมาวินุครหิตาอิมิธัมมาสมันตาสมาธินาอหิตายะทุกขายสังวัตตันติอัฏฐตุมิหิอปะเหยาถะยถาตุมหิอัฏฐานวัชเนยถะอิมิธัมมากุศลาอิมิธัมมาอนาวชาอิมิธัมมาวินูปัสสนาอิมิธัมมาสมันตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติอัฏฐตุมิหิอุปสัมปชะวิหเรยถติ บทที่สิบห้าบทสวดอุปเนยสูตรอุปเนยติชีวิตมปมายุงชโรปนิตัสนะสันติตานาเอตังพยามรณีปิขมโนปุณนานิกยิลาถะสุขาวหานิอุปเนยติชีวิตมปมายุงชโรปนิตัสนะสันติตานาเอตังพยังมรณีปิขมโนโลกามิสังปะชาเหสันติเปโขโยธากายเยนะสังคโมวาจายะอุทะ เจตสาตังตัสสะเปตัสสันสุขายะโหนติยังชีวมโนปกะ โลติปุณณังธัมโมหะเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโนสุขามาวหาติสังสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะคุตคติงขัจฉันติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกขีเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสัง ขาราทุกขติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกขีเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสัมมาอนินตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิมพินทติทุกขี เอสามัคโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปัณณกชาดกอปัณณกันธนมีกีทุติยังอหุตกิกาเอตทันนายะเมธาวีตังไคเหยะอปัณณกังพะหงเวสรนังยันติปภัปตานิวนานิจะอารามลุขเจยานิ มนุสสาพยทัชชิตาเนตังโขสรนังขีมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติยุตตพุทธจักธัมมจักสังฆจักสารนังคโตจตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสะ จะอติกัมมังอริยจะอนังคิกังทุกขูปสามะ คามินังเอตังโขสรนังขีมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวด ภัทเทกรัตตคาถา อติตังนานวาคะเมยะ นัปปฏิกังขีอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถตีนัมปหินันตังอัปปัน ตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปันปุนปันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทา บะนุพรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาเชวะกิจจมาตปังโกชนามรณังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันตีนะมหาเสนีนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมา ตันติตังตังเวพเตกะรัตโตติสันโตอจิคติมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปดบทสวดพิณหาปัญจเวกขณปะทะชราธัมโมมหิชรังอนาคิโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธัมโมมหิพยาธิงอนาคิโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนาคิโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิมีปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทยโตกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสวรโนเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นแดนเกิดมีการเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังกรัสสามิกัญญาณังวาปปะกังวาตัสสะทายาโตปวิสามิเราทำกรรมอันใดว่าเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอาเหหิอภินหารปัญจเวกขีขพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจานิทุกขภยปตาจานิพยาโสกปตาจานิพยโสกาโหนตุสพเพปิปานิโนเอตาวตาจาอามิหิสัมปทังบุญนะสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานันททันตุสัพพายะ สีลังรักขตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุขัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธปรปตาปจิกานันจยังพรังอรหันตานันจติชินะละขัมปตามิสัพพโส บทที่ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทนาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาถาโยพนามัสสียาเทวตาสัตติวิหารวัสสินิทุเปนะริปตินริตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปุชิตาสติงกรุณเตนะวิหารมัทเรเทราจมานานะวคาจปิกโวสารามิกาธนปฏิอุปสกาคามาจติสานิคามาจะอิสราสัปปานภูตาโสสิตาภวันตุติชราภุชายิปิจัตถสัมภวาสังสีทชาตาอาภโวปปาติกายิมยานิกังธรรมวรังปฏิจติสัพเพปิทุกขสากโรตุสังขยังยตุติรังสตัมธัมโมธัมมัทราจะปุคราสโคโหตุสมโควะอาทายะจะหิตายะจะอเหระคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน พุทธิงสัมปปมุเนยมะธัมเมอริยภเวทิติบทที่ยี่สิบเอ็ดบทสวด สัพพะ ปฏิทนาคาถาหันธรรมยังปฏิทนาคาถาโยภวนามสีปุณณสิตานิกตัสสะยานันนานิกตานิมิเตสัจจะภาคิโนโหนตุสัตตานัมปะ มานกาเต เยปิยาคุณวันตาจะไมหามาตาปิตาทโยทินาเมจายะทินาวาอันเนมนัตตเวริโนสัตตาทินันติโลกสมิงเตภุมมาตตุโยนิกาปัจเจกจะตุโวการาสังสารันตาภวะภเวยาตังเยปฏิทานันเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจีมังนัปปชานันติเทวาติสังนิวัฏยุง มายาทินานะปุญญาณังอนุโมทนาเหตุนะสัพเพสัทธาสัทธาสนหนตุ อเวลาสุขชีวิโนเขมปทันจุปปนตุเตสัสสะสิชนะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดขอสัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายจงอย่ามีเวร อยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอจงเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโม โปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้า และวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ ผลคุณทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายพระพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติบริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน